เอาเลยครับก็สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Project Ghoul เหมือนเดิมนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวควินเก้ของฝั่ง CCG นะครับก็จะเป็นควินเก้ระดับ S บวกที่สามารถโจมตีในระยะไกลได้และยังเป็นควินเก้ที่ใช้ในการฟาร์มเลเวลและฟาร์มนู่นนี่นั่นได้ดีที่สุดแล้วนะครับควินเก้ชิ้นนั้นก็คือ Narukami นะครับแต่ก่อนจะพูดถึงส่วนนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นนะครับก็จะต้องขอขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี นี้ก่อนนะครับนั่นก็คือน้องปอมนั่นเองนะครับขอบคุณมากๆครับที่ให้ผมเนี่ยมารีวิว ไอ ดี นี้นะครับขอบคุณมากครับโอเคครับควินเก้ชิ้นนี้ตามที่ผมเกริ่นมาแล้วนะครับเป็นควินเก้โจมตีในระยะไกลนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าการโจมตีปกติเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีระยะประชิดนี่แหละนะครับนี่โจมตีแบบนี้นะฮะแอนิเมชันแอนิเมชันก็ประมาณนี้ส่วนการ parry ก็จะเป็นแบบนี้ครับเป็นการเอาควินเก้เนี่ยทิ่มลงบนพื้นดินนะฮะเพื่อขุดเจาะล้อเล่นฮะไม่เกี่ยว <laughs> มาเริ่มพูดถึงเรื่อง skill ก่อนแล้วกันนะครับเรื่อง skill ของควินเก้ชิ้นนี้เนี่ยเริ่มจาก skill แรกแล้วกันนะฮะ skill แรกก็จะเป็นการ teleport ไม่สิผมจะเรียกว่าเป็นการ dash แล้วกันนะฮะเพราะว่าไม่สามารถ dash ผ่านสิ่งกีดขวางได้นะครับเดี๋ยวผมจะ dash ให้ดูแล้วกันนะว่ามันเนี่ยไม่สามารถข้ามสิ่งกีดขวางได้นะครับนี่เห็นไหมมันจะติดนะฮะ เออ มันไม่สามารถข้ามสิ่งกีดขวางได้นะ ไม่งั้นก็โกงมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นอ่า skill ที่ทำให้ควินเก้ชิ้นนี้เป็นควินเก้โจมตีระยะไกลที่พลิ้วเอาเรื่องนะครับ และยังสามารถใช้ในเรื่องของการ พี วี พี ได้ด้วยนะ ส่วน skill ที่สองเนี่ยก็จะเป็น skill แบบนี้ครับผม ยิงปุ๊บ นี่ง่ายๆ ก็คือการยิงสายฟ้านั่นแหละนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละ cooldown ก็ค่อนข้างจะเร็วนะครับ อันนี้โดน nerf แล้วนะ เมื่อก่อนมันเก่งกว่านี้อีกนะครับ เมื่อก่อนมัน cooldown น้อยเกิน คือมันโกงอะเมื่อก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับเขาเพิ่ม cooldown มาให้นะ <laughs> ก็ขอบคุณดีหรือเปล่าวะเนี่ย ส่วน skill สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น skill นี้ นี่เลยครับผม ปึ๊บ ยิงแล้วก็จะมีลูกพลังด้วยนะครับ ในลูกพลังเนี่ยก็จะมี damage ของมันด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองยิงให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ เป็นควินเก้ที่แบบว่า cooldown skill แบบเร็วมากๆนะครับ อันนี้ก็หมดแล้วนะครับในเรื่องของ skill เนาะ ก็ประมาณนี้แหละ เป็น skill ที่โจมตีในระยะไกลนะครับ แล้วก็มีความพลิ้วของ skill แรกแบบนี้นะ อ่า ประมาณนี้ครับ จริงๆแล้วนะครับควินเก้ชิ้นนี้เนี่ยจะต้องเล่นคู่กับอาราตะนะครับ แต่ว่าน้องปอมเขาเปลี่ยนเป็น rogue CCG นะครับ ก็ไม่สามารถใส่อาราตะได้นะ ก็จะพูดถึงเรื่อง stat คร่าวๆแล้วกันนะครับ ที่น้องเขาแนะนำมานะ ก็จะเป็นการลงที่เลือด สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ลง AGI หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วที่เหลือเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ไปลงที่ strength ให้หมดเลยนะครับ <laughs> บอกเลยว่า damage เน้นๆนะครับ ก็ตามนั้นแหละครับ เป็นควินเก้ที่เน้นลง damage เยอะๆนะครับ เพราะว่ามันตีไกลอยู่แล้วนะครับ และยังสามารถใช้โซโล่บอสอาริมะได้ด้วยนะครับ แบบสบายๆ easy easy เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูก่อนนะครับว่าการ craft ควินเก้ชิ้นนี้เนี่ยจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับในการ craft นะนะ อ่า นี่ครับ มาถึงศูนย์วิจัยแล้วนะฮะ ศูนย์วิจัยควินเก้เข้าห้องด้านซ้าย นารุคามิ นารุคามิก็จะเป็นควินเก้ระดับ S บวกนะครับ ของที่เราจะต้องใช้ในการ craft นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใช้เยอะมากๆเลยนะครับ เราก็ต้องใช้เงิน หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นด้วยนะครับ ในการ craft และยังต้องการเลเวลหกร้อยด้วยนะครับ แต่ใช่ว่าเลเวลหกร้อยแล้วเราจะสามารถ craft ได้นะครับ เพราะว่าวัตถุดิบของเราเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับ มันต้องการเยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆนะแต่ถ้าได้มาแล้วเนี่ยคุ้มนะครับ คุ้มเลยนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้นารุคามิในการฟาร์มแล้วกันนะครับ แล้วคุณผู้ชมเนี่ยจะรู้ได้ว่าการที่เรามีนารุคามินะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยฟาร์มง่ายมากขึ้นจริงๆนะครับ เริ่มจากการลากมอนแล้วกันนะครับ ลากด้วย skill C ก็ได้นะ นี่เห็นไหม ลากมาเลยนะครับ แบบ easy นะครับ หรือว่าเราจะลากแบบปกติก็ได้นะครับ ด้วยการที่เรานั้นไปลากตีมอนธรรมดาเลยนะครับ ก็ลากได้เช่นกันนะครับ นี่ลากมา ลากมา นี่ง่ายๆนะครับ แบบ easy มากๆในการฟาร์ม ก็ยิงไป ยิงไป เนี่ย แล้วก็ dash อ่ะ แค่เนี้ย มอนก็ตายหมดแล้วนะครับ แบบ easy มากๆเลยนะครับ นี่ขนาดที่เรานั้นเป็น Rogue CCG นะครับ ไม่มีอรตะแบบ buff damage นะ ยังแรงขนาดนี้นะครับ แล้วก็ stat ที่อัพลงไปในตอนนี้นะครับ ก็ไม่ใช่ stat ที่ผมแนะนำไปตอนแรกนะ ถ้าอัพ stat แบบตอนแรกและมีอรตะเนี่ย ผมบอกเลยว่าสามารถ one shot มอนได้แบบสบายๆนะครับ แบบฟาร์มเร็วมากๆนะ อ่ะ ให้ดูอีกรอบแล้วกันนะครับ นี่ขนาดลง strength ไปแค่ แปดร้อย นะ แบบไม่มีอรตะด้วยนะครับ ถ้ามีอรตะเนี่ยแบบ สบาย ฟาร์มแบบหอมปากหอมคอเนี่ย easy นะครับ ใช้แค่สอง skill เนี่ย มอนก็ dead หมดแล้วนะฮะ โอ้โห โกงมาก โกงมาก คือดีมากๆเลยนะครับสำหรับการฟาร์มนะ โอ้โห แจ่มมาก ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องการฟาร์มของควินเก้ชิ้นนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะ ดีมากๆเลยนะครับนะ และในเรื่องการตีบอสล่ะ มันจะตีง่ายอย่างที่ผมบอกหรือเปล่า เรามาดูแล้วกันนะฮะ อันนี้ผมก็จะพาเจ้าของ ไอ ดี มาด้วยนะ นี่น้องปอมนะครับ น้องปอมเขาเล่นทั้งกูลทั้ง CCG นะ คือขยันมากนะครับ โอเคไป เราไปตีบอสกันดีกว่านะครับ อ่า ไปกันสองคนนะเนาะ ก็บอกเลยว่าสบายๆครับ เนี่ยมันยิงสบายเลยนะครับ ตีบงตีบอส สบายสบายมากๆ อย่างที่ผมบอกเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยช่ำนะ เกี่ยวกับนารุคามินะครับ แต่ว่าข้อมูลที่ผมเอามาให้เนี่ยก็เป็นข้อมูลที่ ถามคนที่เล่นจริงๆมาแล้วนะครับ เออ อ่ะบอส berserk แล้วครับทุกคน บอสตีแรงมากนะตอนนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับผมทำ damage ไปแค่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองนะครับที่เหลือก็เป็นน้องปอมที่ทำ damage นะเออประมาณนั้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลอง พี วี พี กับน้องปอมดูแล้วกันนะครับว่าเราเนี่ยจะสามารถสู้เขาได้หรือเปล่านะครับจริงๆก็น่าจะสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ <laughs> ผมเพิ่งเคยจับอาวุธชิ้นนี้นะครับเออโอเคตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย ตรงนี้แบบโล่งๆเลย ได้เหมือนกันนะเนี่ย หรือว่าจะไปตรงนู้นอ่ะตรงนี้ก็ได้ อ่ะเปิดก่อนเปิดก่อนได้เปรียบแค่นั้นแหละ โหน่ากลัวนะเอาจริง น่ากลัวนะครับกุลที่แบบว่า <laughs> ชนะ ซี จี ได้อย่างงี้ ยิงไปเรื่อยๆแล้วกันครับ สวยอยู่สวยอยู่เราต้อง คอยยิงไปนะครับ ไม่โดนไม่โดนโอ้โหยิงอย่างยากเลยทุกคนบอกเลยเล็งยากมาก ต้องระวังเขากระโดดใส่นะครับผมว่าเขากระโดดได้แล้ว โอเค สวยอยู่สวยอยู่ ค่อยๆยิงค่อยๆหลบนะ เนี่ยมันสามารถ พี พี ได้นะครับแต่ว่าต้องทิ้งระยะนิดนึงนะผมก็โดน damage นะเนี่ยเจ็บอยู่นะครับบอกเลยเจ็บใช้เล่นนะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บเลย สวย สวยอยู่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 พ่อหนุ่มสวยอยู่ยิงไป ปึ๊บอ่ะโดนอยู่โดนอยู่ ต้องระวังนิดนึงนะ สวยแดดหลบไป อ่ะโอเค เฮ้ยเหมือนเลือดเขาจะน้อยกว่าเรานะ โอเคสวยอยู่ เราต้องบุกบ้างเลยครับตอนนี้เลือดเราเยอะกว่าเขาอะนะแต่โดนชุดเดียวผมน่าจะเดทอยู่นะครับเนี่ย เฮ้ยระวังระวังระวังเขาโดดใส่โอเค โอเคเลือดเขาน้อยมากปิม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 แล้วปิมปิมแล้วโอเคหลบไป ยกพื้นใส่ สวย ต้องเล่นอย่างเงี้ยครับทุกคน การที่เรามีอาวุธยิงไกลเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ พี วี พี ของควินเก้ชิ้นนี้นะครับ เราจะต้องทิ้งระยะให้ได้มากที่สุดนะครับ อันนี้ผมพูดจริงนะ <laughs> ถ้าทิ้งระยะไม่ได้ก็โอ้โห สู้ไม่ได้แน่นอนนะครับ บอกเลย เพราะว่า คาคุเนะที่น้องเขาใช้นะ เป็นคาคุเนะที่ชนะ ซี จี ได้นะครับ โอเค ก็ตามนั้นครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกันกดไลค์ด้วยนะครับ อยากให้รีวิวอันไหนทางฝั่งกูลหรือว่า CCG ชิ้นไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกันกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าชอบมากๆก็ฝากกันกด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ คุณผู้ชมครับ บ๊ายบายจ้า ไปเลยครับ